ครับผมสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการดูแลรักษาหัวเกียร์ของเครื่องตัดหญ้านะครับ ซึ่งหัวเกียร์ของเครื่องตัดหญ้านะครับภายในก็จะประกอบไปด้วยเฟืองนะครับ เฟืองเกียร์แล้วก็ ลูกปืนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการใช้งานที่บ่อยนะครับก็อาจจะทำให้เกิดการสึกหรอได้นะครับ เราถึงต้องมาดูแลรักษากันนะครับ วิธีการดูแลรักษาก็ไม่ยากนะครับเพียงแค่เราอัดจระบีเข้าไปภายใน หัวเกียร์นะครับ นานๆครั้งครับก็ไม่แน่ไม่นอนว่าควรจะอัดตอนไหนขึ้นอยู่กับว่าเราใช้งานหนักแค่ไหนนะครับถ้าเราใช้งานหนักนะครับ พวกจระบีที่อยู่ภายในนะครับเขาก็อาจจะซึมออกมาตามรูน็อตอาจซึมออกมาตามแกนนะครับ วิธีการสังเกตง่ายๆนะครับ ในกรณีที่เราหมุนนะครับถ้า มีจระบีอยู่ภายในนะครับเขาจะมีความหนืดนะครับจะมีความหนืดจะไม่ลื่นมากนะครับแต่หากไม่มีจระบีภายในนะครับ เวลาเราหมุนเนี่ยครับ มันจะมีความลื่นนะครับลื่นมากๆเลย นะครับ เราก็สังเกตดูนะครับถ้าเรามองเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นจระบีซึ่งหัวเนี้ยจริงๆมีมีจระบีเยอะมากแล้วแต่ว่าผมก็นำมาแนะนำนะครับ วิธีการอัดจระบีนะครับไม่ต้องหาอุปกรณ์อะไรให้ยากเย็นนะครับ เพียงแต่เรามีสลิงฉีดยานะครับ เราไปซื้อตามร้านขายยาก็ได้หรือจะเอาสลิงฉีดยาสำหรับเด็กสำหรับอะไรที่เราเหลือใช้ภายในบ้านมาใช้ได้ก็นำจระบีนะครับจระบีที่เราใช้ก็จะเป็นจระบีใสสำหรับลูกปืนรอบสูงนะครับเป็นจระบีกันความร้อนนะครับ เราก็แค่ บีบเข้าไปในรูด้านข้างของหัวเกียร์นะครับ นะครับเพียงแค่นี้นะครับเราก็ ใช้ได้แล้วนะครับ การอัดนะครับอัดมากไปก็ไม่ดีนะครับถ้าจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ควรจะมีจระบีภายในนี้ประมาณสัก สี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอครับเยอะมากไปก็ทำให้หัวเกียร์หนืดจนเกินไปนะครับจะทำให้พวกซิน สามารถหลุดออกมาได้นะครับเนื่องจาก เวลาใช้งานไปเวลาร้อนจัดๆจะเกิดการขยายตัวของจระบีนะครับ ครับ วิธีดูแลรักษาก็มีเท่านี้นะครับก็ไม่ยากนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้งานนะครับเครื่องตัดหญ้าควรจะหมั่นดูแลรักษาเครื่องตัดหญ้าทุกทุกชิ้นส่วนนะครับไม่ใช่เฉพาะหัวเกียร์เดี๋ยวสำหรับคลิปหน้านะครับเราก็จะมาแนะนำวิธีการดูแลรักษาหัวเกียร์ หรือวิธีการ ดูแลรักษาเครื่องในส่วนต่างๆอีกกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ